ครับตะลือแบกครับ อัดไปเลย
ถึงจังเลยไง
ขุมฝูงอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
หนองเนี่ย
หนองนี่ไงเลี้ยงในหนองเลยเหรอ
อันนอก
นี่พ่อขุมฝูง
<laughs>
พ่อขุมฝูงเป็ด
เลี้ยงแต่เป็ดตัวเมีย
เป็นไงเดี๋ยวนี้
อืม
ธุรกิจไปได้ดีไหมนะ
เออ
พอได้
ก็ได้
ข้าวแต่วิเคราะห์ข้าวเขาหน่อยเป็นไงบ้างในสายตาดูแล้ว แล้ว ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับตอนนี้นะฮะเรา เกี่ยว12 10 ไร่หรือ12 ไร่แหละแปลงนี้ ลุงน้อยมาลากนะครับมา2 คันแต่รถลากเข้ามาไม่ได้ครับถนนเล็กน้ำซ้อ เขาบอกว่าให้เดินเข้ามา นู่น เทเลอร์อยู่นู่น แล้วเดินอ้อมเข้าไป โอ้โห ไปเดี๋ยวเดินก่อน โอ้นี่ครับกว่าจะเดินมาถึงแม่ พักใหญ่ๆเครื่องๆเลยครับ แม่ข้าวดีจริงๆครับเหลืองจ้าเลยฮะ แต่ที่เหมือนฟางแห้งๆจังแต่ดูเหลืองดีจังเลยครับดูดิ เกี่ยวกันนี่ฝุ่น ตลบอบอวนกันเลย เดี๋ยวดูดิข้าวอะไร ข้าวอะไรเนี่ย ดูไม่รู้เลย จะคล้ายๆไก่ทองคำก็คล้ายๆอ่ะ คล้ายๆของลุงนบอ่ะ แล้วล้มซะด้วยนะครับ ข้าวอะไรวะเนี่ย ดูแปลกๆครับ อ่ะโอเคครับเมื่อกี้นี้เดินมาสอบถามเจ้าของนาแล้วว่าข้าวอะไร ผมบอกลุงใช่ไก่ทองคำไหมเนี่ย เขาบอกเออนั่นแหละ เอามาที่เดียวกับไอ้นบอะว่างั้นเขาว่างั้นก็ที่เดียวกับลุงนบ ที่เราไปเกี่ยวมา บอกแล้วแกคล้ายๆไง คล้ายๆครับคา นี่ครับมีแล้วก็มีพี่คนนึงเขาบอกว่าข้าวเนี่ยไก่ทองคำเนี่ยเขาบอกว่าพัฒนามาจากกข61เขาว่ากันนะปรับแต่งพันธุกรรมมา เหลืองจ้าเลยแต่อันนี้ของเขาเป็นนาหวานนะครับแต่ใหม่ดูไหลครับปุ๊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 บเลยครับ ดีอยู่ครับ แต่ราคาไม่ดีนะฮะราคาร่วง วิวดีครับบรรยากาศสวยครับผม อะไรนะ
จำสายพันธุ์ไม่ไหว
เนี่ยเหมือนของตะนบเลย แต่เจ้านี้จะเหลืองกว่าของลุงนบเกี่ยวอ่ะแต่แหมเม็ดดกจริงนะเนี่ยมองไปมีแต่เม็ดไม่ได้ยัดอะไรเท่าไหร่แต่คือจำนวนมันเยอะอะ
แน่น
แน่น
ข้าวมุงเลย
เนี่ย
มุงบน
มุงบนนะ
ต้นมันก็ไม่เท่าไหร่นะ
เนี่ยใช่
แต่มันมุงบน อย่างเงี้ยได้ความ
ได้นะ ตะนบเขาได้ไปไล่ละเกียนอะไฟนั้นอะ ลองดูของลุงคนนี้ก่อน มามาโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลย ไม่เจอกันนาน
คิดถึงจังเลยนะ
ขุมฝูงอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย
หนองเนี่ย
หนองนี่ไงเลี้ยงในหนองเลยเหรอ
อยู่ข้างนอก
นี่พ่อขุมฝูง
<laughs> เอาลูก
พ่อขุมฝูงเป็ด <laughs>
เลี้ยงแต่เป็ดตัวเมีย
เป็นไงเดี๋ยวนี้
อืม
ธุรกิจไปได้ดีไหมนะ
เออ
พอได้
ก็ได้
ข้าวเนี่ยวิเคราะห์ข้าวเขาหน่อยเป็นไงบ้างในสายตาดูแล้ว ไหนแล้วเอาน้ำลงแล้วซัดตรงนี้เลยไหมเนี่ย
ฮะ
เอาน้ำลงแล้วเลี้ยงต่อเลยป่ะที่นี่ สู้จะตื่นไม่ได้แล้วธุรกิจไปได้สวยคนเดียวอย่างเงี้ย
อืม
โหเกี่ยวแป๊บเดียวครับเนี่ยโผล่ไปแล้ว พี่พงษ์ก็โผล่ นี่ครับ มาดู อุตส่าห์เดินลัดทุ่งมาหาเลยไม่รู้ไม่ได้เอา M100 เอาอะไรมาให้กินเลย
เดี๋ยว
อ๋อ โอ้โหไหลก็จุกกระจายเลยครับ ดีอ่ะลุงนบนะเนี่ยข้าวเนี่ยของเขาเสมอเนี่ย หลบแล้วครับลูกพี่ นะครับอุ้มแรก ไม่ได้อัดนะครับประมาณ2 ตัน เทก่อน แล้วก็ พี่พงษ์ เต็มครับ2 อุ้มแล้ว4 อุ้ม5 อุ้มได้ที่ก็ประมาณ10 ไร่ จำผิดจำถูกผมอะ <laughs> ก็มาครับเทเสร็จแล้วนะครับอุ้ม2อายุข้าวก็87 วันนะครับ แต่เดียวของลุงนกนะฮะไก่ทองคำ80ก็นลือเปลี่ยนนานๆเกี่ยว โอ้ โหพิราบตัวเข้มเลย ของลุงนกก็เป็นนาดำครับมาดูนาหวานบ้างฮะ ไอ้อุ้มเนี่ยฝุ่นฟุ้งเลยครับละอองเยอะ เป็นข้าว ต้นนิ่มนะ อะไรดี ตรงนี้ล้มเรียบปิดเลยครับ นี่ครับตรงนี้ก็ล้มครับ เม็ดอ้วนสวยครับ น้ำหนักดี น้ำหนักใช้ได้ หลับไม่มีครับ นี่ฮะ เหลือเป็นแผ่นเลยอ่ะ ข้าวอ่ะตอก็ไม่ค่อยได้หนาเลยครับแต่ต้นเขามุงยังไงไม่รู้ครับบอกไม่ถูก ตะลือเราก็สุยเข้าล้มอยู่นะฮะ อ้าวทับใบมีดไปแล้ว ที่แห้งก็มีนะฮะ เนี่ยครับ ใบ โทษนะฮะใบแห้งก็จะแห้งแบบ นี่เลยครับ โอ้สวยไวเยอะ ฟางนี่ออกครับนะครับ หรือโผล่เลยครับ แล้ว แม่ข้าวดีฮะ ผมว่าที่แห้งๆกับเพี้ยเลียนะฮะที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ดูนะ ถ้าเราเกี่ยวแล้วมีนกนางแอ่นบินเยอะบนแปลงนาแสดงว่ามีแมลงศัตรูข้าวเยอะส่วนมากจะเป็นเพลี้ยเลียนั่นแหละครับเห็นไหมล่ะ อันที่เราเลือกเกี่ยวเป็นไงอยู่บินอยู่เหนือเราเกี่ยวเป็นไงโอ้โหไม่ใช่น้อยๆถึงว่าทำไมมันดูแห้งๆเนี่ย ดูครับ เต็มไปหมดเลย ผมก็เกียงกว่าแล้วนะครับครึ่งอุ้มแล้วนะ กระทงนี้ก็น่าจะเต็มนะครับ4 อุ้มอุ้ย4 อุ้มกว่า5 อุ้ม ได้ละเกียนแน่เลยครับเนี่ย ตะลือแบกครับ อัดไปเลย พี่พงศ์ก็จะโผล่นะครับ กระทงบนก็น่าจะ พอดีพอดีอุ้มหรืออาจจะเหลือหน่อยหนึ่งนะฮะ สี่อุ้มนี่ก็ใกล้เคียง9 เกียนเลยครับ นะ เต็มแปะครับกลับไม่ได้เดินตัวเปล่า กลับไปแน่นอน นี่ครับนี่สั่งที่เพี้ยกินใช่ปะนี่เหลืองแห้งเป็นเหมือนฟางแห้งไปเลยใช่ปะเนี่ยอันนี้แห้งไปเลยเนี่ยจุดไฟติดเลยนะเนี่ยที่สดก็สดแต่ฟางเลยนะครับ สีฟางเนี่ย แหละ เพี้ยเลียแหละ ว่าเกี่ยวเป็นฝุ่นเลยอะ เนี่ย แห้งก็เป็นฟางไปเลยครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดนะ ถือว่าเก่งอยู่ข้าววันนี้โอเคอยู่ นะครับ พี่พงษ์โผล่เยอะไม่หมดนะครับกระทงนั้น แน่ๆ ตะลือต้องกลับมาเก็บอีก เกียนกว่าเนี่ยอุ้ย10 เกียนนะเนี่ย ก็ ที่พี่พงษ์ก็ประมาณ2 เกียนได้แล้วนะโผล่เยอะครับนะนั่นน่ะ ไม่หมดครับเดี๋ยวแกต้องมานี่ เกี่ยวตรงนี้ผ่าไปรอยหนึ่งครับเนี่ย ที่เหลือนะฮะ ตะลือต้องเข้ามา ครับ มาเลยครับพี่พงษ์แกเกี่ยแกจอดเกี่ยไป ก็เลยมองไม่เห็นข้าวเลยครับ เดี๋ยวก็ต้องเอาพี่พงษ์ วันนี้ตลกไปรับหลานเลยครับ เดี๋ยวผมต้องวิ่ง2 เที่ยวนะฮะ เดี๋ยวเอาพี่พงษ์ไปส่งก่อน แล้วก็ต้องเดินออกไปอยู่ดีก็เดี๋ยวให้น้าลือเดินอุ้มข้าวที่เหลือเนี่ยออกไปให้ลุงน้อยนะครับ แต่อันนี้เขาน่าจะมีข้าวกินด้วย เห็นเจ้าของนาบอกว่าเขาว่า มีคนบอกเขามาว่ากินนิ่มแต่ก็ยังไม่รู้ เดี๋ยววันหลังมาเกี่ยวของลุงเดี๋ยวลุงเขามีอีกประมาณ2 แปลงครับเดี๋ยวถ้าเจอเขาเดี๋ยวจะถามว่าข้าวพันธุ์นี้กินนิ่มไหมแล้วก็เดี๋ยว ยังไงรายงานให้รู้ผล ก็ถามว่าข้าวพันธุ์นี้น่าทำไหมก็น่าทำนะฮะแต่ก็ระวังเรื่องเพี้ยบ้างก็ดีนี่ ต้นอ่อนๆแบบนี้อาจจะเพี้ยอาจจะชอบครับ แต่ถามว่าข้าวดีไหมดีนะน่าทำเป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่น่าทำอายุสั้นครับ87 วันเองเนี่ย อยู่ในเกณฑ์90วันนะครับ85วันขึ้นมาแล้วก็เกี่ยวได้ ก็ถือว่าโอเคน่าทำสำหรับใครที่อยากทำข้าวเบานะไก่ทองคำ80ครับ นี่ครับเทข้าวกินนะฮะ โอ้ยล้นเลย เทข้าวกินน้ำหนักดี
ไก่ทองคำเอาเรื่องเลยเว้ย โอ้ แต่นั้นแหละช้าไม่นานผมรู้
ไปครับ เดี๋ยวลุงกลับลำแหมอายุ72นะครับเนี่ยลุงไงยังทำนาอยู่เนี่ย ลุงมาทางนี้หน่อยชิดตรงนู้นจัด เมื่อกี้ช่วยลุงเขายกโอ้โหลูกหนึ่ง4 ถังกว่า อึกเลยอะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไอ้โก้งออกไปกับลุงเขา น้ำหนักดีครับเนี่ยแล้วก็พี่พงษ์เทข้าวกินเมื่อกี้แล้วก็ลงไปช่วยเกี่ยวอีกเลยครับ เหงื่อ ร้อนมาก นะครับ เสร็จไปแล้วเป็น10 เกียร์แล้วเนี่ย มาเลยครับออกมาแล้วครับ เขาไปขายบางกระทุ่มเนี่ย เดี๋ยวค่อยถามเขาว่าได้ราคาเท่าไหร่ พูนเลยอ่ะ เลย รถ เจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละเห็นพวกเราเกี่ยวไม่ได้ชอบหลี สงสัยพวกเราจะหล่อมาก <laughs> เด็กจะขอตรวจเยี่ยมพวกเราตลอดเลยอะ <laughs> โอเค ก็น่าจะยังเทไม่หมดนะครับน่าจะเหลือแล้วก็เดี๋ยวผมเอา พี่พงษ์ไปเก็บก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมารับตะลือ ไป ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังใส่ไม่หมดนะครับ โอเคครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมไปแล้วครับเพื่อนๆสวัสดีครับเดี๋ยวผมย้ายรถก่อนแล้วผมต้องกลับมาเอาอีกเที่ยวนึง โอเคครับ